ตอนนี้แฟนเฉยชามากเลยค่ะทํายังไงดีคะถ้าคุณจะทําให้คนคนหนึ่งเนี่ยจากหมดรักเนี่ยกลับมาทั่งรักคุณเนี่ยการใช้คําพูดที่ทําให้คนมีอีโก้ยอมอ่อนลงครับเวลาคนหมดรักแล้วมันดันเป็นคนมีอีโก้ยิ่งชุดคุณชวนคุยมากเท่าไหร่มันจะไม่คุยทักไปมากเท่าไหร่มันก็จะไม่คุยหรือบางคนยังคุยกันอยู่แต่มันจะตอบน้อยตอบสั้นหรือมันจะมองเห็นแต่ความผิดของคุณทั้งนั้นคือโยนความผิดให้กับคุณครับแล้วเขาจะรู้สึกว่า เขาถูกตลอดคือคนประเภทนี้มันยอมแพ้ไม่เป็นยิ่งคุณพยายามเอาชนะเขามากเท่าไหร่มันยิ่งพยายามเอาชนะคุณมากเท่านั้นครับเพราะคุณชนะใจเขาไม่ได้ครับคนประเภทนี้คุผู้มจะบอกให้จุดอ่อนของเขาคือคําชมครับใครอยากเป็นคนที่ชมคนเก่งบ้างชมแล้วได้ใจชมแล้วคนรู้สึกใจละลายชมแล้วคนรู้สึกว่า คุณคือคนสําคัญคนหนึ่งที่ไม่ว่ามีอะไรก็ตามแต่เขาต้องติดต่อคุณเป็นคนแรกโทรหาคุณเป็นคนแรกทักหาคุณเป็นคนแรกแชทกับคุณเป็นคนแรกมีข่าวดีอะไรก็ตามแต่อยากคุยกับคุณเป็นคนแรกครูความเคยสอนไว้ในอ e ีบุ๊กเล่มนี้ร้อยคาชมของคนฉลาดในโลกของความรักเนี่ยบางคนทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้คนรักรู้สึกดีแต่ลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดกลับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรักษาหัวใจของใครคนหนึ่งเอาไว้ ใครมีแฟนเป็นคนมีอีกโก้บ้างอะอยากให้คนมีกโก้ใจละลายไหมการชมเกี่ยวกับความสามารถครับเช่นสิ่งที่คุณตัดสินใจวันนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าทําได้แบบคุณเลยนะมันสะท้อนความกล้าหาญและความเป็นผู้นําครับและสร้างแรงยอมรับจากคู่รัก ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคอมเคยสอนไว้ในคอรสจิวิยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม8,900บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิวิยาชนะเกมรักราคา39 0 0รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา3,9 0 0นะครับรวมถึง39ิกจิวิยาต่อรองชนะมือี่3ราคา3า0 0ัมูลค่าทั้ง4คอคอสเนี่ย19,600บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990บาทเท่านั้นใครสนใจก็แคปเจอร์คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ไลน์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ